ถึงเวลาพาทุกคนออกไปเที่ยวกับพี่ทิพย์ในรายการทิพย์เที่ยวกันแล้วนะคะน้องๆ งานนี้เราจะไปเปิดจะไปลองประสบการณ์สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ๆ เริ่มทริปแรกพาไปที่หลายๆคนคงเคยไป แต่ก็มีอีกหลายๆคนคงยังไม่เคยไป เราออกเดินทางจากกรุงเทพมุ่งตรงสู่ป่าใหญ่ คงเป็นที่ไหนไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่กาญจนบุรี แล้วก็อย่างที่เห็นทริปนี้เราเน้นพาไปสูดอากาศเย็นๆ เราเน้นพาไปชื่นชมธรรมชาติ คงเป็นธรรมดา ที่ถนนหนทางที่เราต้องผ่าน มักจะขาดแถมขรุขระเต็มไปด้วยหลุม เต็มไปด้วยบ่อ แต่เรื่องแค่นี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากมาย เพราะเราตื่นเต้นกับปลายทางของเรามากกว่า ว่ามีอะไรที่เฝ้ารอ และนี่ไง เจอแล้วไอ้เจ้าป้ายบอกทางสีเขียวๆ แล้วก็มาถึงกันสักที หมู่บ้านกลางหุบเขาที่สวยงาม ตามที่ใครหลายๆคนบอก ยินดีต้อนรับสู่อีต่องปิล็อก ตอนนี้เราก็มาถึงอีต่องปิล็อกแล้วค่ะน้องนะคะ เมืองในหมอกนะพี่ทิพย์บอกเลยว่า ตอนนี้คือแบบอากาศหนาวมากนะคะ เพราะว่าฝนมันตกด้วยแหละเนาะแล้วก็หมอกก็คือลงจัดมากโอเคนะคะ ก่อนที่เรา จะไปกินหมูกระทะนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะ
พาไปทัวร์บรรยากาศ
ใช่ทัวร์ชมบรรยากาศรอบๆของหมู่บ้านอีต่องปิล็อกกันนะคะ
ไปล็อกใช่ค่ะ
ทุกคนเคยได้ยินคำว่าธรรมชาติจัดสรรกันไหมคะ แล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะไม่มีอะไรที่มันแน่นอนจริงๆ เราถึงปุ๊บฝนตกปั๊บทุกๆอย่างในอีต่องเข้าสู่โหมดสงบนิ่ง มีเพียงเสียงของสิ่งเดียวที่ได้ยิน คือเสียงน้ำฝนตกกระทบหลังคา แล้วไหลวิ่งตกลงมาอย่างโปรยปลาย ฝนตกอากาศเย็นเป็นใจให้นอนมาก แต่ เดี๋ยวก่อน ถ้าไม่ได้กินมีหรือคนอย่างพี่ทิพย์จะนอนหลับถึงเวลาปรับอุณหภูมิในร่างกาย เอาใจสายปิ้งย่างต้องบอกเลยว่าอย่างฟิน เตาร้อนๆกับหมูย่างเป็นชิ้นๆ ได้เวลากินหมูกระทะ เวลาอาหารค่ำของเรานะคะ หมูกระทะพี่บอกเลยว่าหมดไปอย่างรวดเร็วมาก วันนี้เรานั่งรถมาจากกรุงเทพมาถึงกาญจนบุรี นั่งรถมาประมาณ 7 ชั่วโมงได้เนาะมังกรเนาะแป๊บเดียวกินหมดแล้ว จะบอกว่าบรรยากาศคือแบบมันก็เข้ากับหมูกระทะเสียเหลือเกินเนาะก็คือแบบฝนตกอ่ะตั้งแต่เดินทางมาเลย เพราะว่าวันนี้ก็คือเราอ่ะจองที่พักมาคือเราไม่รู้ว่าสภาพอากาศวันนี้ฝนจะตกแต่ในวันที่ฝนพรำนั้นเราก็มีหมูกระทะคือมันช่างเข้ากันเหลือเกินค่ะ เดี๋ยวกะว่ากินเสร็จพี่ทิพย์ก็จะออกไปเดินเล่นให้อาหารมันย่อยสักแป๊บหนึ่ง บางคนมาก็ไม่เคยแบบเจอบรรยากาศที่ฝนตกนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในวันฝนพรำกับที่นี่นะคะ อิ่มหรือยังมังกร
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วไปกันไหม
ไปกัน
ไปกันเลยไป พี่ก็ไปเดินย่อยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กินหมูกระทะแบบอิ่มมาก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยว่า วันนี้นะพี่เดินทางมาจากกรุงเทพล้อหมุนตอน8 โมงเช้ามาถึงนี่ก็คือบ่าย 3แล้ว พี่คิดว่ามันก็ไกลนะ ด้วยความที่แบบว่ามันแบบทางแบบ คดเคี้ยวทางหักศอกทางลงทางเลี้ยวอะไรไม่รู้เหมือนกันวุ่นวายเยอะแยะไปหมด แล้วที่สำคัญคือฝนแบบตกหนักตกหนักจริงๆ ตั้งแต่มาก็คือฝนตกยังไม่หยุดเลย แล้วก็ช่วงประมาณสัก4 โมงเย็นฝนก็เริ่มแบบแล้งนิดนึงแล้งปุ๊บ กลายเป็นว่ามีหมอกหนามก็เลยเดินเที่ยวเดินเล่นชมนู่นชมนี่นิดๆหน่อยๆแถวๆนี้ แล้วก็ช่วงประมาณสัก2 ทุ่มหิวกินหมูกระทะ ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้ว ซึ่งที่นี่นะพี่ทิพย์บอกเลยว่า4 ทุ่มคือ งดใช้เสียงแล้วก็ร้านค้าอะไรแบบนี้เขาก็จะปิดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่ทิพย์ก็ขอตัวเข้านอน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พี่ทิพย์ จะพาทุกคน ตักบาตรเช้ากันกับพี่ทิพย์นะ นั้นพี่ทิพย์ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ เช้านี้อย่างที่บอกไว้ว่าตั้งใจตื่นมาทำบุญตักบาตรแต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง คือรอพระมาบิณฑบาตรรอไปรอมาชั่วโมงหนึ่งจนสุดท้ายไปถามชาวบ้านถึงรู้ว่าพระไม่มา พระไม่มาก็มีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนที่มาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าจะเป็นเพื่อนสีต้องตรงปีเข้าไปทำด้วยกันคือการเขียนชื่อเขียนนั่นเขียนนี่ลงบนแผ่นไม้เล็กๆ 3-4 คำแล้วก็เอาไปมัดทำท่าแอคพัมๆอยู่บนสะพานทิพย์เที่ยวมาเยือนแล้วน้อง ก็ตอนนี้พี่ทิพย์ก็จะซื้อของฝากนะคะไปแจก FC กัน หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ขนมอะไรที่แบบว่าพิเศษมากๆเลยสำหรับที่นี่แบบขายดีที่สุด
จะเป็นพวกตุ๊บตับถั่วตัดอะไรเนี่ยนะ
อ๋อ พวกถั่วต้าน อ๋อ คือเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้เรียกเป็นตุ๊บตับนะคะ
ตุ๊บตับใช่ไหมคะ อ๋อ ตุ๊บตับ แล้วก็มีถั่วตัด
นั่นถั่วตัดอันนั้นลูก
อ๋อ
คาราเมลลูกถั่วตัดคาราเมลจะเป็นแบบนี้
มีแบบรวมไหมคะ มีแบบ
ไม่มีลูก
อ๋อ ก็คือแยก
ใช่ลูก
โอเค หนูขอชิมได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลองชิม นี่คือขนมถั่วตัด ถั่วตัดนะคะ อร่อยมาก มังกรชิมไหม ตุ๊บตับคาราเมลมังกร อร่อยมาก ก็คือถ้าพี่ทิพย์จะไปเที่ยวที่ไหน พี่ทิพย์ก็จะซื้อของกลับไปฝากแฟนคลับทุกครั้งนะคะ แล้วที่พี่ทิพย์แบบรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ interesting สำหรับพี่ทิพย์มากๆก็คือ ตะเกียงเลย ซึ่งตะเกียงแบบสวยมาก เนี่ยตะเกียงพม่านะคะ ก็คือเราก็ใส่เทียนปักเทียนไปตรงนี้แล้วเราก็ปิด อันละเท่าไหร่อะคะคุณป้า สาม อันละ35 3 อัน100โห คือถูกมาก นี่เลยนะคะ FC นะ FC ทุกคนเนี่ยพี่ทิพย์ซื้อไปฝากแน่นอน เอาอันนี้ดีกว่า เพราะมันรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเห็น ตามร้านทั่วไปนะคะ จะบอกว่าคิดดีไม่ได้เลย <laughs> นี่คือใช้ดึงเส้นเหรอคะ
โทษนะลูก
อุ้ยลดนะ
ใช่
อุ้ยดีมากแล้วไอ้ที่แหลมๆนี่คือไว้ทำอะไรคะ
กดตามโทษทีนะก็กดไปอย่างเงี้ยลูกค่อยๆ
โอเคค่ะปกติคนแถวนี้เขาแบบซื้อเลขหรือว่าซื้อลอตเตอรี่อะไรกันบ้างไหมคะ
ก็มีนะลอตเตอรี่เขาก็มาขาย
อ๋อแล้วที่นี่มีศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรที่แบบว่า
เจ้าพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ยเจ้าพ่อสะดองใช่
มีเหรอคะ ขอพร
ขอพรขอลูกก็ได้นะ
ขอลูกก็ได้ลูกเลย
แล้วแต่เนี่ยพวกที่มาเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยถูกหวยกันเยอะมาแก้บนกันเยอะมากเขาขอถูกหวยจริง
ค่ะ คุณป้าแบบเคยขอแล้วแบบเคยถูกหวยบ้างไหม
คุณป้าไม่เคยขอหวยลูกไม่เคยขอเลย
อ๋อคุณป้าไม่เคยขอหวยนะคะ
ขอแค่คุ้มครองอะไรนี่แหละหมู่บ้านเราแค่นั้นเอง
อ๋อโอเค
เพราะป้าก็ไม่ค่อยชอบเล่นอยู่
อ๋อป้าไม่ชอบเล่นหวยนะคะป้าก็ไม่เคยแบบจะมาขอหวยอะไรจากศาลเจ้าพ่อใช่ไหมคะ
ขอแต่ความคุ้มครองบ้านอะไรเงี้ยให้หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข
อ๋อ ไปทางไหนคะคุณป้า
เนี่ยลูกเราออกไปนี่แหละแล้วก็แน่นเห็นไหมเราจะมีทางที่เขาขึ้นเนินช้างศึกไหมจะมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้ลูก
ค่ะ
จะมีเลยไฟก็จะสว่างอยู่เขียนไว้เจ้าพ่อสะดองเขาจะมีป้ายเขียนไว้เลยลูก
ก็คือว่าไม่ได้ไกล
ตรงนี้เอง ไม่ไกลอยู่นี่เอง
เดินไปเจ้าพ่ออะไรนะคะ
ใช่ เจ้าพ่อสะดอง
เจ้าพ่อสะด่องนะคะนั้นแบบนี้ก็แล้วกันก็ช่วยป้าซื้ออีกอันหนึ่งนะคะไม่ซื้อก็ไม่ได้แล้วเนาะมันน่ารักอ่ะ เนี่ยอู้ยรถกลับไปไม่ได้ใช้แบบนี้นะ <laughs> โอ้ยคุณป้าขำเลยอะว่าถ้ากลับบ้านไปเราอะจะไม่ได้ใช้แบบนี้แน่นอน <laughs> โอเคกลับขอบคุณคุณป้าค่ะ ถึงแล้วจ้านะคะศาล เจ้าพ่อสะด่องนะคะเดี๋ยวเราจะขอพรกันนะคะมาขอพรขอโชคขอหวยขอเลขกันเนาะเผื่อกลับบ้านไปถูกหวยสมดังใจปรารถนาที่เราขอนะใครแวะมาที่นี่นะคะก็แวะมาได้นะคะที่ใช่ ไปมังกร
ไปไหนพี่ลินดา ไปไหนเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีคนแนะนำพี่ทิพย์บอกว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวในซอยลึกลับมาดูกันคือพี่ทิพย์เป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวที่สุดนะ365 วันพี่ทิพย์กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว400 วันแล้วพี่ทิพย์จะบอกว่าเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งนะ ชอบกินร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่า บ้านๆเพิ่งมาแงบ้านๆเลยชอบอร่อยถึงแล้วจ้าทุกคนมาจ้า พี่ทิพย์เดินเข้ามาปุ๊บนะกลิ่นน้ำซุปพวกเธอ หอมโชยเข้าจมูก พี่ทิพย์คิดว่าอร่อยแน่นอนนะ สวรรค์มาก หอมมากน้ำซุปหอม น้ำซุปคือหอมมาก ชิมน้ำซุปก่อนนะก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยก็คือน้ำซุปต้องหอมอร่อยนะคะ โอ้โหทุกคน น้ำซุปอร่อยมากแล้วพี่จะบอกว่าพี่เป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวจริงๆแล้วถ้าพี่ทิพย์จะไปเที่ยวที่ไหนก็คือว่าพี่ทิพย์จะเปิดวาร์ปร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอร่อยนะคะทุกคน ปรุงเลยปกติพี่ทิพย์เป็นคนกินเผ็ดนะ กินโคตรเผ็ดเลยอะ แม่ค้านั่งมองหน้า <laughs> พริก3ช้อนแล้วหนึ่งโอเค ร้านนี้นะ signature ของเขาก็คือหม้อก๋วยเตี๋ยวต้มกับเตาถ่านเนาะซึ่งหากินยากนะรสชาติคือแบบเต็ม10พี่ทิพย์ให้9นะอร่อยดีมาก พูดถึงเมื่อเช้าก็คือแบบแอบขำนิดนึง <laughs> ขำตัวเอง ก็เราสองคนไงอุตส่าห์ไปรอใส่บาตรใช่คือรอตักบาตรกันสรุปปุ๊บพระไม่มาเพราะว่าฝนตกนะ แต่เราก็ไม่ได้ไปในวัดเนาะก็เลยพากันมาแวะน้ำตกดีกว่าน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะคะเพราะว่ามาถึงปิล็อกแล้วก็คือต้องมาเที่ยวน้ำตกจ๊อกกระดิ่นเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าสวยงามตามคำบอกเล่าหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะช่วงความรู้คู่ลินดานะคะนี่คือน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะคะหรือชื่อเดิมภาษาพม่าว่าจ๊อกกระดานนะคะความหมายน้ำตกที่ไหลผ่านซอกหินนะคะภาษาอังกฤษคือ Meaning water on the shoulder trunk the crack นะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะก็คือว่าไม่ปกติพี่เองก็ไม่ปกตินะคะ และสุดท้ายนี้พี่ทิพย์ก็อยากฝากสุภาษิตไทยไว้หนึ่งสุภาษิตค่ะ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นระวังเป็นตะคริว ขอบคุณค่ะ ถ้าพูดถึงทิพย์เที่ยวทริปนี้พี่ทิพย์ต้องบอกเลยว่าสำหรับพี่ทิพย์คือเป็นอะไรที่ใหม่มาก ทั้งการออกนอกสถานที่ ทั้งการเป็นนักท่องเที่ยว และทั้งการเป็นพิธีกรรายการท่องเที่ยว แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม อยากให้ทุกคนเข้าใจไว้ว่า นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นการเดินทางแสนยาวไกลของเรา ขอบคุณทุกๆคนที่มาเที่ยวกับพี่ทิพย์และขอบคุณอีต่องปิล็อกที่ทำให้พี่ทิพย์ได้เริ่มต้นเที่ยวเป็นครั้งแรก ขอบคุณค่ะสำหรับทริปนี้นะคะพี่ทิพย์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Oh my god.